มะเขือเทศสูตรสำหรับท่านชายโดยเฉพาะ phatta supasit สวัสดีเจ้า วันนี้ช่องสมุนไพรมีมะเขือส้มหรือว่ามะเขือเทศ มาบอกสรรพคุณดีๆ หื้อคุณผู้ชมได้ฮับฮู้ฮับทราบเจ้า สำหรับมะเขือเทศนั้นเป๋นพืชตี้ปลูกได้ง่ายเจ้า จะมีทั้งผลเล็กผลใหญ่เนาะ บางตี้เปิ้นก็ปลูกมะเขือเทศไว้กิ๋นเล่นนะเจ้า มะเขือเทศตี้แบบพันธุ์สำหรับเป๋นกิ๋นเล่นโดยเฉพาะ รสชาติดีเจ้าคุณผู้ชม พัดก็ชอบขนาดเลยเจ้า มะเขือเทศนี่นะ กิ๋นสดก็เหมาะ เอาไปต้มยำทำแก๋ง พัดจะตักกิ๋นก่อนมะเขือเทศนี้ สำหรับแม่ญิงเฮานั้น ผิวพรรณดีเจ้า ถ้ากิ๋นมะเขือเทศบ่อยๆ เนาะ จ้วยทำหื้อผิวพรรณกระจ่างใสขาวแบบเนี้ยเจ้า เพราะว่าจะไปจ้วยเรื่องนี้โดยเฉพาะ สำหรับท่านชายตี้มีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโต ก็ใจ๊มะเขือส้มหรือว่ามะเขือเทศนะเจ้า แก้ปัญหาปัสสาวะผิดปกติเนาะ ปัสสาวะนาน บ่อย บ่พุ่ง บ่สุด ทำหื้อเจ็บปวดแบบเนี้ยเจ้า อาจจะมีป๋นเลือดออกมาได้ หลายๆ ท่านนั้นหาวิธีหลายๆ วิธี ไปหาหมอกั๋นแล้ว จะใดกั๋นแล้ว ก็ยังบ่ดีขึ้น ลองใจ๊พืชผักสวนครัวเฮาเนี่ยเจ้า ตี้หาได้ง่ายๆ ต๋ามท้องตลาด โดยใจ๊มะเขือเทศเนี่ยเจ้า เอามะเขือเทศแบบนี้เลย จะกิ๋นสดๆ หรือว่าปั่นก็ได้ แต่แนะนำว่าหื้อทำเป๋นน้ำมะเขือเทศจะดีเนาะ กิ๋นบ่อยๆ เจ้า จะช่วยเรื่องต่อมลูกหมากโตได้อย่างดีเลย บ่ต้องได้ไปผ่าตัดเลยเจ้าคุณผู้ชม บ่ต้องได้ไปหาหมอหื้อแบบเปลืองเงินเปลืองทองเลย แต่ต้องกิ๋นหื้อหายขาดนะเจ้าเน่อ กิ๋นหื้อหายขาดเจ้า มะเขือเทศนั้น ถ้าดื่มต๋อนร้อนจะได้ประโยชน์มากที่สุด แต่ถ้ากิ๋นสดๆ เฮาจะได้วิตามินซี แต่ถ้าสุกแล้วเฮาจะได้ไลโคปีนเนาะ อันนี้ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตี้พัดอยากจะมาบอกหื้อคุณผู้ชมได้ฮับฮู้ฮับทราบเจ้า ในก๋านใจ๊พืชผักสวนครัวอย่างเช่นมะเขือเทศนะเจ้า จ้วยดูแลร่างกาย แล้วก็ฮักษาเยียวยาโรคภัยต่างๆ ตี้เกิดขึ้นกับร่างกายของเฮาได้เนาะ เน้นนะเจ้า กิ๋นหื้อต่อเนื่อง กิ๋นหื้อหายขาดก่อน กิ๋นบ่กี่วันแล้วหยุด อันนี้ฮักษาบ่ได้นะเจ้าเน่อ ต้องกิ๋นหื้อต่อเนื่อง ถ้าอยากหายขาดต้องต่อเนื่องจ๋นหายขาดเลยเจ้า แล้วถึงจะยั้งเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า